สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับการใช้ภาษา SQL นะครับ ผ่านโปรแกรม Microsoft Access กันนะครับก่อนอื่นนะครับก็ให้เปิดโปรแกรม Microsoft Access ขึ้นมาก่อนนะครับนะซึ่งเราสามารถเปิดได้นะครับโดยการคลิกไปที่ไอคอนนะครับ ตัวโปรแกรม Access ทางด้านล่างนะครับ ซึ่งเราเรียกกันว่า ตรงนี้อาจจะเรียกว่า Quick Quick Launch Bar หรือไงนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าไม่มีนะครับก็คลิกเข้าไปที่ปุ่ม Start แล้วก็เลือกรายการชื่อโปรแกรม Access นะครับนะครับ คลิกเข้าไปก่อน พอคลิกแล้วนะครับ ก็ให้ทำการสร้างฐานข้อมูลขึ้นมานะครับนะฮะตรงนี้ก็เขาจะให้เราตั้งชื่อไฟล์นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ฐานข้อมูล สมมุติว่าผมจะตั้งชื่อว่า Pet Shop นะครับนะฮะโทษทีนะก็ตั้งชื่อแล้วนะครับ แล้วก็คลิกคลิกที่ปุ่มสร้าง โดยปกติทั่วไปนะครับเมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาก็จะให้สร้างตารางเพื่อเก็บข้อมูลกันเลยนะครับ แต่ในที่นี้เราจะเรียนรู้การใช้งานคำสั่งนะครับ ภาษา SQL เพราะงั้นเราก็จะไม่สนใจส่วนนี้นะครับ อันนี้ก็จะลบไปก่อนนะครับสำหรับการใช้ภาษา SQL นะครับในโปรแกรม Microsoft Access นั้นนะครับ เราต้องไปใช้องค์ประกอบที่ชื่อว่า Query นะครับนะก็เราจะต้องคลิกเข้าไปนะครับที่ ribbon ที่ชื่อว่าสร้างนะครับหรือ create ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปดูอองค์ประกอบนะครับหรือส่วนประกอบที่ชื่อว่า Query นะครับ คลิกเข้าไปนะครับที่ Design Query นะครับ ภาษาไทยก็ใช้คำว่าออกแบบ Query นั่นเองนะครับ คลิกเข้าไปครับนะตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างนะครับ ตารางสร้าง Query ซึ่งเราก็ไม่สนใจเหมือนกันนะครับ สิ่งที่เราสนใจก็คือเราต้องการเข้าไปสู่มุมมอง SQL นะครับ ก็ให้คลิกเข้าไปนะครับที่ตรงปุ่มนี้ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับมุมมอง SQL คลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ โปรแกรมก็จะทำการเข้าสู่หน้าต่างให้เราป้อนคำสั่ง SQL เข้ามานะครับ ซึ่งแน่นอนครับเราก็ต้องรู้จักคำสั่งในภาษา SQL ก่อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมต้องการสร้างตารางเนี่ยนะครับ ก็ต้องเรียนรู้วิธีการใช้คำสั่งในการสร้างตารางนะครับ เราก็ต้องพิมพ์คำสั่งนี้นะครับลงไป แต่ในที่นี้ผมขอ Copy มาแล้วกันนะ เพื่อความรวดเร็วนะครับนะนะครับ ก็จะเป็นคำสั่งสร้างตารางนะครับคำสั่งก็คือ create table ตามด้วยชื่อตารางในที่นี้เราก็ตั้งชื่อตารางว่า tbl pet นะครับ หลังจากนั้นนะครับในวงเล็บนี้ก็จะเป็นการกำหนดชื่อคอลัมน์ของตารางนะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย pet ไอ ดี นะครับหรือรหัสสัตว์เลี้ยง pet name ก็คือชื่อของสัตว์เลี้ยง price ก็คือราคานะครับ การกำหนด นอกจากนี้แล้วนะครับ การกำหนดคอลัมน์นั้นยังต้องมีการกำหนดชนิดข้อมูลของคอลัมน์นะครับ ก็คือเป็นแบบ integer ก็คือตัวเลขนะครับ ถ้าเป็น text ก็คือเป็นข้อความนั่นเองนะครับ และเกิดคอลัมน์ใดนะครับหรือ attribute ใดเนี่ย เรากำหนดให้เป็น primary key นะเอ้ยเรากำหนดให้เป็นคีย์หลักนะครับ เราก็ต้องพิมพ์คำว่า primary key ลงไปนะครับ สังเกตว่า เราก็จะแยกคำสั่งนะครับ โดยการใช้เครื่องหมายคอมมาคั่นตัวนี้นะครับนะนี่ก็เป็นการใช้คำสั่งสร้างตาราง สำหรับการเรียกใช้นะครับนะสำหรับการเรียกใช้ ภาษา SQL นะครับ สั่งงานภาษา SQL นะครับใน Access ก็คือให้คลิกเข้าไปนะครับที่ปุ่มที่ชื่อว่าเรียกใช้ตรงนี้นะครับ นะสังเกตให้ดีนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีตารางนะพอกดปุ่มเรียกใช้นะครับ มันจะเป็นการสร้างตารางขึ้นมาเห็นไหมครับเนี่ยนะครับ จะได้ตารางตรงนี้ขึ้นมาเลย นะซึ่งตารางนี้นะครับ ถ้าเราไปดูที่มุมมองการออกแบบ ก็จะได้ว่าข้อมูลนะครับ ชื่อเขตข้อมูลและก็ชนิดของข้อมูลนะครับ ก็เป็นไปตามที่เรากำหนดก็คือ Pet ไอ ดี ก็เป็นตัวเลขนะครับ Pet Name เป็นข้อความหรือเป็น text Price ก็คือเป็นตัวเลขนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะอันนี้เราก็ ปิดนะครับนะตรงนี้ครับก็คือการใช้งานคำสั่ง ภาษา SQL นะครับ ถ้าเราต้องการลบนะครับด้วยด้วยการใช้คำสั่งก็ได้นะครับคำสั่ง ในการลบตารางนะครับ เราใช้คำว่า drop table นะ drop นะครับ drop table แล้วก็ตามด้วยชื่อตาราง ก็คือแค่นี้ครับ ตรงนี้นะครับ สังเกตให้ดีนะครับ ตรงนี้เรามีตารางอยู่นะครับ แต่ถ้าเราใช้ ทำการรันภาษา SQL ตรงนี้นะครับ อย่าลืมก่อนรันนะครับ ต้องหาปุ่มที่ชื่อว่า run หรือเรียกใช้ ในตรงนี้ไม่เจอนะครับ มันอยู่ใน Ribbon Design Query ส่วนนี้นะ โอเคนะครับ คลิกที่เรียกใช้นะครับ เห็นไหมครับ ตารางก็จะหายไปนะครับนะครับ เพราะงั้นถ้าเราต้องการสร้างตารางแน่นอนเราก็ต้องใช้คำสั่ง create table ขึ้นอีก แต่วิธีการทำพวกนี้ส่วนใหญ่เขาไปทำในตัวโปรแกรมนะครับ ก็คือเราสร้างโปรแกรมขึ้นมาแล้วเราก็กำหนดคำสั่ง SQL ไว้ในโปรแกรมนะครับ ซึ่งการกำหนดไว้ในโปรแกรมนี้ก็ไม่จำเป็นต้องกำหนดหลายบรรทัดหรอกครับนะเราสามารถเขียนลงในบรรทัดเดียวก็ได้ แต่ว่ามันต้องครบถ้วนนะครับ ของตัวคำสั่ง เช่น การสร้างตารางก็ต้องใช้ create table จากนั้นก็ตามด้วยชื่อของตารางนะครับนะนะก็คือตรงนี้คือชื่อตารางนะครับ แล้วก็ตามด้วย ข้อมูลนะครับ คอลัมน์หรือในทางฐานข้อมูลเราเรียกว่า attribute นะครับกำหนดว่ามี attribute อะไรเป็นชนิดอะไร ตัวไหนเป็น primary key แบบนี้นะครับ นะก็ถ้าต้องการ ทดสอบหรือรันโปรแกรมนะครับ ก็กดปุ่มเรียกใช้ คลิกเข้าไปเห็นไหมครับ ก็จะทำการสร้างตารางขึ้นมานะครับ ถ้าต้องการป้อนข้อมูลข้อมูลเข้าไปในตารางเห็นไหมตอนนี้เรามีตารางอยู่แต่ไม่มีข้อมูล ถ้าต้องการป้อนข้อมูลเข้าไปในตารางนะครับ โดยวิธีการของภาษา SQL เนี่ย เราก็ต้องใช้คำสั่งที่ชื่อว่า insert into นะครับ นะต่อจากนั้นก็ตามด้วยชื่อตารางครับ ส่วนนี้ก็จะต้องมี สาม คอลัมน์เช่นเดียวกันนะครับ คอลัมน์แรกก็คือข้อมูลที่เป็นรหัสสัตว์เลี้ยงนะครับ ซึ่งเรากำหนดเป็นตัวเลขในที่นี้เราก็เลยพิมพ์เลขหนึ่งแล้วกัน ต่อไปนะครับ ชื่อสัตว์เลี้ยงนะครับ ซึ่งต้องเป็นข้อความ ถ้าเป็นข้อความนะครับ จะต้องพิมพ์เครื่องหมายเอ่อ single double quote นะครับนะหรือว่าเครื่องหมายคำพูดเข้าไปด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น dog นะครับหรือสัตว์เลี้ยงนะครับ price ราคานะครับ ราคาก็ต้องเป็นตัวเลขใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องกำหนดไป เช่น เก้าร้อย ก็แล้วกันนะครับนะ insert into table นะครับ เออลืมไปครับ ต้องมีคำว่า value นะ insert into table นะครับ ตารางชื่ออะไร แล้วก็ข้อมูลที่จะป้อนมีอะไรบ้าง ข้อมูลที่ป้อนนี้ก็ต้องป้อนให้ครบนะครับ ตรงกับคอลัมน์ที่ออกแบบ รวมทั้งชนิดของข้อมูลก็ต้องตรงกัน ต่อจากนั้นก็ทำการรันนะครับ เข้าไปที่ Ribbon Design View แล้วกดปุ่มเรียกใช้ มันก็จะมีบอกว่าเราจะผนวกข้อมูลนะครับหนึ่งแถวลงไปใช่ไหมตอบใช่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปเปิดตารางดูนะครับ ตรงนี้ต้องปิดก่อนนะครับแล้วเปิดใหม่ ก็จะเห็นว่าตารางก็จะมีข้อมูลสัตว์เลี้ยงตรงนี้เข้ามาแล้วนะครับ ถ้าต้องการเพิ่มนะครับ ก็เพิ่มได้ครับนะเช่นสองนะครับนะเป็น ไอ ดี เป็นสองแล้วกัน ตัวนี้ก็เป็นแมวนะนะสัตว์เลี้ยงแมวนะครับ ราคาแพงหน่อย พันห้าร้อย ก็ทำการรัน query ปึ๊กนะครับก็บอกจะเพิ่มข้อมูลเข้าไปนะครับ ใช่ไหมใช่นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ตรงนี้ต้องต้องปิดและเปิดใหม่นะครับ ก็จะมีข้อมูลใช่ไหมครับ มี dog มี cat แล้วนะครับนะถ้าจะเพิ่มอีกก็เป็นลักษณะนี้นะครับนะเช่นเพิ่มปลาเข้าไปนะปลาห้าสิบบาท แต่คราวนี้ผมจะทำให้ดูก่อนนะครับว่าตรงนี้ถ้าเราป้อนข้อมูลนะครับ ลักษณะนี้จะมีอะไรขึ้นมานะครับนะเราก็จะคลิกที่นี่นะครับเรียกใช้ ซึ่งก็เหมือนกับจะถูกต้องนะครับ กดปั๊บ แต่มันจะเกิด error มันบอกไม่สามารถที่จะผนวกหรือเพิ่มข้อมูลเข้าไปได้นะครับ อันนี้เกิดจากเขาบอกว่าเนื่องจากว่าข้อมูลนะครับ ที่เราป้อนเนี่ยมันมีปัญหาก็คือว่าตัวนี้ครับ มันเป็นตัวเลขที่ซ้ำกันก็คือ สอง เรามีแล้วนะครับ ถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เพราะว่าไอ้คอลัมน์นี้นะครับหรือ attribute เนี่ยเรากำหนดให้เป็นคีย์หลักหรือ primary key เพราะงั้นข้อมูลมันจะเว้นว่างนะครับ หรือค่าที่ป้อนเนี่ยจะซ้ำกับค่าเดิมที่มีอยู่แล้วไม่ได้ เพราะงั้นตรงนี้ต้องเปลี่ยนใหม่นะเช่นเราอาจจะเปลี่ยนเป็น สาม นะครับ แล้วลองรันดูใหม่นะครับ นะตรงนี้ก็จะเห็นว่าผนวกได้แล้วนะครับ นะเปิดมาใหม่นะครับ ก็จะมีข้อมูลนะครับ ทุกประการนะครับนะเห็นไหมครับ ข้อมูลแบบนี้นะครับ และนี่ก็เป็นวิธีการนะครับใช้งานภาษา SQL นะครับในโปรแกรม Microsoft Access นะครับนะครับ ก็ไม่ไม่ยากอะไรนะครับ เข้าไปที่ Ribbon นะครับที่ชื่อว่าสร้างเนี่ยนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ ปุ่มที่ชื่อว่าออกแบบ Query จากนั้นก็ ตัวนี้ครับพิมพ์คำสั่ง SQL ลงไปนะครับ แล้วก็ทำการเรียกใช้งานมันนะครับสำคัญคือเราต้องรู้จักนะครับ แล้วก็ พิมพ์คำสั่งให้ถูกต้องนะครับ ซึ่งเราก็จะเรียนรู้ กันนะครับนะบางนั้นโปรแกรมนี้ก็คือเอาไว้ทดสอบให้ดูท่านเองนะครับ ว่าเราจะใช้ภาษา SQL ในโปรแกรมฐานข้อมูล Access อย่างไรบ้างนะครับนะเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ เราก็จะลองใช้กับ โปรแกรมฐานข้อมูลตัวอื่นนะครับ เช่น MySQL นะครับนะผ่านโปรแกรมพวก พี เอช พี MyAdmin ก็ได้นะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราก็ติดตามดูอีกทีหนึ่งนะครับนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ